สวัสดีวันที่ สิบเจ็ด ของทริปของเรานะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งเป็น Valentine's Day นะคะ ยังไงก็ขออวยพรว่า Happy Valentine's Day ถึงเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เช้านี้เราอยู่กันที่ Takayama ค่ะ อันนี้เป็นวิวจากหน้าต่างของโรงแรมนะคะ plan ของเราวันนี้ก็คือเราจะเดินเข้าไปถ่ายรูปที่โอทาวนะคะ แล้วเราก็จะไปที่ Shirakawago วิลเลจค่ะอาหารเช้าเขาจะเสิร์ฟเป็นเซตนะคะ เขาให้เราเลือกตั้งแต่ตอนที่เรามาเช็คอินนะคะ ก็ไม่มีอะไร Thank you ที่เขาเอามาให้เรา อันนี้เป็นโยเกิร์ตค่ะ เป็นโยเกิร์ต กับน่าจะเป็นสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ซีรุปค่ะ Thank you. Your bento <laughs> ของพ่อบ้านเป็นอเมริกันของแม่บ้านเป็น Japanese ค่ะ Japanese ก็จะมีไข่หวาน มีแซลมอน อันนี้มีอะไรก็ไม่รู้เหมือน ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นแฮม เป็นเต้าหู้ เป็นทูน่าค่ะ อันนี้เป็นข้าวผัด อันนี้เป็นสลัด อันนี้เป็นอะไร มิโซะ มิโซะซุปค่ะ Darling. What is that?
Durian.
Okay. อาหารเช้าที่ Takayama ค่ะ อันนี้เป็นแบบ Western ค่ะ อันนี้เป็น Japanese หลังจากเสร็จจากอาหารเช้านะคะ เราก็เดินจากโรงแรมเพื่อที่จะไปถ่ายรูปที่โอทาวกันค่ะ Takayama ค่ะ เมืองเล็กนิดเดียว สำหรับอากาศวันนี้ก็จะอยู่ที่ลบสองนะคะ อากาศค่อนข้างเย็นค่ะ เดินมาได้สักแป๊บหนึ่งเราก็มาเจอตลาดเช้านะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตลาดเช้ากันค่ะ That's a morning market. We can go there for quick walk. อันนี้คือ morning market ที่ Takayama นะคะ แม่บ้านไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเลย แต่ว่าพอเดินมาแล้วมันใกล้โรงแรมของแม่บ้านมากๆเลย เดินมาเจอพอดีก็เลยเออเลี้ยวแวะเขาสักหน่อยค่ะ ไป ก็จะมีของจากชาวบ้านนะคะ มาขายของเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็จะมีแต่นักท่องเที่ยวมาเดิน แต่จริงๆแล้ว แม่บ้านเวลาน้อยค่ะ ก็เดินแบบเดินดูผ่านๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใน Takayama โอทาวนะคะ แต่ว่าชาวบ้านเขายังไม่ตื่นนะคะ เราก็ต้องพูดเสียงเบาๆนะ ตอนนี้มันเพิ่งแปดโมงค่ะ ร้านค้าอะไรเขาก็ยังไม่ได้เปิดนะคะ
I say something. Come on. Got shops as well.
Yeah. They're gonna open at nine or something like that.
Are these shops all the way through here?
Yeah. You can walk in.
Oh wow.
If we come later, they all open.
Oh wow. Like food shops.
Yes. But and gonna be crowded with people too. I am in Takayama Old Town.
Cool.
It's so pretty. No people yet because it's still early. The shop hasn't opened yet. บ้านเมืองสงบน่าอยู่มากค่ะ อยากอยู่ญี่ปุ่น I think I upside down เนาะ
No, I think you're okay.
เดินเล่นค่ะ Takayama โอทาวที่ไม่มีผู้คนเลย เพราะว่าเรามาตอนนี้มันแปดโมงค่ะ คนยังไม่ตื่นกันนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปสะพานแดงค่ะ
Look at him. There's more of them.
ลัคกี้มากเลยค่ะ ที่มาก่อนกรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปนี้ Sometimes if you too noisy, you disturb people around here, you know.
Show me close. twenty twenty-one.
สองนาทีผ่านไปค่ะ คนเยอะมาก ตอนนี้เรามาถึงสะพานแดงแล้วนะคะ หรือนาคาบาชิบริดจ์นะคะ ก็จะเป็นที่ขึ้นชื่อของเมือง Takayama ถ้าใครได้มาต้องมาถ่ายรูปที่นี่นะคะ แต่ขอบอกเพื่อนๆว่าถนนเส้นนี้บนสะพานเขาก็ยังใช้เป็นถนนสัญจรไปมานะคะ เพราะฉะนั้นถ่ายรูปต้องระวังรถให้มากๆนะคะ ทา คายาม่า
Take a picture here in front.
ค่ะเมืองเล็กๆ แต่มันสวยน่ารักมากเลย
Take a picture of you here.
เมืองเล็กๆที่สวยงามน่ารักมากค่ะ Takayama へ曲がります。ご注意ください。左へ曲がります。ご注意ください。You want to cross this way? เมืองสงบมากค่ะ แปดโมงครึ่ง ร้านเพิ่งจะเริ่มเปิดนะคะ บางร้านก็ยังไม่เปิด ผู้คนก็น้อยมากค่ะ แต่เป็นเมืองที่มีเสน่ห์มาก I love you Takayama. ก็จะเห็นวิถีชีวิตของผู้คนแถวนี้นะคะ เช้าๆก็เปิดร้านกันเนาะ แต่เงียบเงียบค่ะ ส่วนมากจะมีแต่นักท่องเที่ยวเดินกัน แต่เดินกลับโรงแรมกันค่ะ กลับมาจากไปเดินชมเมืองนะคะ แล้วก็จะขึ้นห้องไปเก็บกระเป๋าแล้วก็เช็คเอาท์กันนะคะ เดินทางต่อค่ะ Shirakawago แล้วก็จะเลยเข้าเกียวโตเลยค่ะวันนี้
In about three hundred meters, there is the toll booth.
Again.
Yeah.
Go. คนเป็นล้าน <laughs> กว่าจะหาที่จอดรถเจอจนอารมณ์เสียค่ะ ไม่อยากถ่ายโล Just walk inside for darling. Oh. We are in Shirakawago Village. อยู่หมู่บ้าน Shirakawago นะคะ เดินหนีจากฝูงชนค่ะ เราก็เดินมาที่เงียบๆ แต่ว่ามุมถ่ายรูปมันคงไม่popular เท่าไหร่ แต่มันก็สวยดีค่ะ They have one spot that you can take three houses in the same spot, but we gonna look for that.
Beautiful, this place.
Yeah.
This place is beautiful.
เหมือนตะเล้าเหมือนยุ้งฉางบ้านเราเลยค่ะ เป็นทรงพนมมือเนาะ เพราะว่าเขาก็ต้องสร้างแบบนี้ เพราะว่าหิมะตกแล้วมันจะได้ไหลลงมาอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้ไม่ค้างข้างบนเนาะ ดูหลังคาเขาอะค่ะ หญ้าจะหนาๆนะ เพราะว่าต้องใช้หญ้าหลายๆชั้นซ้อนซ้อนทับกันน้ำก็จะได้ไม่ซึมเข้าไปข้างในนะคะ เป็นหมู่บ้านมรดกโลกนะคะนี่ สวยมากอะโอ้สวยมากค่ะ สวยจริงๆอะ Darling, look at me a little bit. ว้าน้ำใสมาก ใสสุดๆเลย Wow, so beautiful. Want to go swim down there? Can okay.
Definitely.
The same guy, the same guy.
Is what is?
Not easy. เดินมาได้สักพักเราก็ตัดสินใจที่จะเดินขึ้นไปจุดชมวิวนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่อยากเดินเขามีรถรับส่งบริการนะคะ แต่ว่าต้องเสียค่า ค่ารถประมาณ สองร้อย เยนถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็ไม่ได้ไกลมากค่ะ เดินถึงค่ะ Darling, turn back a little bit. Mm-hmm. Observation deck ของ Shirakawago ค่ะ Darling, cheers. Cheers, cheers.
Sorry, I
Cheers. I told you not to <laughs> eat it yet.
sorry.
Okay. Ice cream at Shirakawago Village. Cheers.
They're cute, aren't they? Little ducky.
Darling, come up here. We can Have a good photo up here too. วันนี้แดดอย่างแรงเลยค่ะ เก้า องศาค่ะ ที่ Shirakawago เมื่อเช้าที่ Takayama ลบสี่ค่ะ แต่ตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าค่ะ เก้า องศาที่ Shirakawago ค่ะ อันนี้ก็จะเหมือนตอข้าวค่ะ ตอข้าวที่แช่น้ำแข็ง เรากำลังจะเดินไปถ่ายรูปที่บ้านสามหลังกันค่ะ เดินค่อนข้างไกลค่ะ
You see a lot of those.
สวยอ่ะ Up there snow still fresh. They say don't go, people still going. อากาศดีค่ะ สวย อันนี้เป็นวัด It's a temple, I think. Yeah. เย็นสดชื่น On our Valentine's Day, we celebrate together at Shira Shirakawago Village. Walk thousand miles <laughs> up the hill on observation deck and down the hill and around the village. Happy Valentine's Day, baby.
Happy Valentine's Day, darling. Thank you for bringing me here.
<laughs> Did I? <laughs> You the one drove the car, took me here. It's beautiful, isn't it? กำลังจะ walk เอ้ยกำลังจะ walk กำลังจะเดินไปที่ car park ค่ะ ร้อนค่ะวันนี้เก้าองศาค่ะ ร้อนเพราะว่าเราเดินค่ะ ถ้าเราอยู่เฉยๆมันก็ยังเย็นอยู่ดี เราจะเข้าเมืองเกียวโตเราจะไม่เห็น snow แล้ว Can we turn somewhere yet?
Not yet.
ได้เวลากลับจาก Shirakawago ไปเกียวโตแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างทางโดยเราจะใช้เวลาในการขับรถประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งนะคะ หรือถึง สาม ชั่วโมง สี่สิบ นาทีนะคะ เราจะไปส่งรถกันที่เกียวโตนะคะ
พาทัวร์ห้องที่โรงแรม The Most นะคะ แม่แม่บ้านเพิ่งเข้ามาอย่างเหนื่อยสาหัสสกรรจ์ อันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้านะคะ ตรงนี้ก็จะค่อนข้างกว้าง นี่ค่ะ กว้างเลยเปิดกระเป๋าได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกเงาบานใหญ่ เลี้ยวมาทางนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างหน้า มีแก้วให้เรียบร้อย ห้องน้ำ toilet กว้างเลยค่ะ กว้าง ห้องนี้กว้าง แล้วก็ห้องน้ำเป็นเปิดเข้าไปข้างใน ห้องน้ำก็กว้างค่ะ มีอ่าง แต่ไม่มีซิงค์เพราะซิงค์อยู่ข้างนอก อันนี้ก็จะมีแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะนี่ตรงนี้ก็จะมีผ้าเช็ดตัว มีถังขยะ อันนี้เป็น drawer เฉยๆ ไม่มีอะไร อันนี้เป็นไดร์เป่าผม ห้องน้ำก็จะมีปกตินะคะ ครีมอาบน้ำแชมพู conditioner อันนี้ก็จะมีslipper มีที่แขวนเสื้อ มีที่วางกระเป๋า มี Air Purifier เครื่อง เครื่องอะไรนะ เครื่องฟอกอากาศ ก็จะมีทีวี ทีวีที่ไม่มีประโยชน์เลยสำหรับเรา อันนี้ก็จะเป็นต่างๆ นานา information ถุงซักรีด อันนี้คืออีหยัง อันนี้คือ coffee counter อันนี้คงเปิดไม่ได้ อันนี้เป็นทิชชู่ อันนี้เป็น coffee bar ค่ะ เป็นกาต้มน้ำร้อน เป็น safety safety box เป็นโน้ต มีน้ำให้สองขวด complimentary mineral water อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นที่ไม่เสียบ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นโคมไฟ มีที่แต่งหน้าแม่บ้านว่ามันก็คือกระจก นี่อย่างดีเลย กระจก แต่ไม่รู้แสงจะเข้าไหมนะ อันนี้ก็เป็น drawer ค่ะ มีถังขยะ มี stool ค่ะ ให้นั่ง นี่ค่ะ เตียงก็เป็นเตียงเดี่ยวสองเตียงอย่างกว้างเลยค่ะ แล้วก็มีห้อง <laughs> ห้องนอน แล้วก็มีชุดนอนค่ะ ปกติเลยของโรงแรมญี่ปุ่นเนาะเนี่ยค่ะ โอเค you can make a mess <laughs> เฮ้ย เหนื่อยมากค่ะ โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่ โรงแรมที่สิบละ โรงแรมที่สิบที่เราพักมาค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ราคาก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเรา book ช่วงไหนนะคะ ราคาเงิน rate อะไรเท่าไหร่นะคะจำไม่ได้แล้วอะแม่บ้าน book มา อันนี้คือนี่นะคะวิววิวหน้าต่างที่ยังไม่ได้เปิด ข้างล่างก็ โรงแรมนี้อยู่ในโซนกลางเมืองเลยค่ะ แบบจอแจอย่างสุดเลยถนนหนทาง เพราะว่าแม่บ้านมาตอนห้าโมงพอดีเนาะคนเลิกงานค่ะ แต่ก็ใกล้แหล่งช้อปปิ้งของกินนะคะ เนี่ยค่ะ ขอขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้แม่บ้านกลับมาจากโน่นค่ะ Takayama เหนื่อยมาก ๆ เลยเคียวโต at night seven พี เอ็ม ค่ะ เมืองเคียวโตถนนเส้นนี้แม่บ้านไม่คิดว่ามันจะวุ่นวายขนาดนี้ค่ะ เนี่ยแม่บ้านอยู่โรงแรมเนี้ย The Moose เนี่ยค่ะ นี่ ดูข้างล่างดิจอแจสุดๆ มันเป็นเส้น main ของเคียวโตเลยค่ะ คนเต็มเลย รอลูกชายจะไปหาข้าวกินค่ะ ที่เคียวโตเราแยกโรงแรมพักกับเด็กๆนะคะ เด็กๆพักที่โรงแรมนี้ค่ะ The Gate Hotel ค่ะ ซึ่งเดินสักประมาณ สอง นาทีนะคะ ห่างจาก The Moose Hotel ที่แม่บ้านพักนะคะ
Pay stops, right? Yeah. So we had to go to the seven eleven and get money out. Got down to the seven eleven and the security guards are emptying out the seven eleven <laughs> or putting money back in.
They changing.
So
You had to wait around.
Yeah.
So we had to wait around for that. Elbow.
No.
Too tight.
It just cuts off the
When dangerous goes money.
โหร้านนี้ขายอะไรเนี่ย คนหลายอึบเลย
Wow. So, side um, we had that way outside yesterday when we were at the restaurant, hey?
รอกินให้เด็กๆสั่งค่ะ สั่งไม่เป็น มากินอิโคโนมิยากิค่ะ หลังจากทานอาหารเย็นเสร็จก็แยกย้ายกับเด็กๆไปพักผ่อนนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีนัดกันแต่เช้าตรู่นะคะ มาดูกันว่าเราจะไปเที่ยวไหนตอนเช้านะคะเพื่อนๆ สำหรับคืนนี้ Good night ราตรีสวัสดิ์ค่ะ